ผม
ค่ะ
มาถึงประเด็นแรกของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของพระเอกหนุ่มลีโอนาร์โด
อืม
ดิคาปริโอ
อืม ค่ะ
นะครับกับสาวรีฮันน่าซึ่งตอนนี้สาวรีฮันน่าเนี่ยนะฮะมีข่าวว่าเธอกำลังตั้งท้อง
นะคะ โอ้โห
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยฮะหนุ่มลีโอนี่ก็อยู่เฉยไม่ได้ซะแล้วนะฮะต้องออกมา action อะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งหนุ่มลีโอนาร์โดเนี่ยก็ได้ยื่นฟ้องนิตยสารเล่มนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปขยายเรื่องนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
Built something valuable here. I'm not going to give up without a fight.
แม้จะมีข่าวว่าลีโอนาร์โด ดิคาปริโอกับรีฮันน่าเดทกันมาพักใหญ่ และมีคนเห็นฝ่ายหญิงเก็บข้าวเก็บของย้ายไปอยู่บ้านของลีโอแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าทั้งคู่จะตกลงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักทีค่ะ แต่สงสัยนิตยสารอุ๊ปส์ของฝรั่งเศส คงอยากจะเชียร์ให้คู่นี้ลงเอยกันหรือยังไง เลยนำเรื่องของทั้งคู่ขึ้นหน้าปก ตามรายงานของเว็บไซต์ Gossip Cop นิตยสารเล่มดังกล่าว ลงรูปคู่ของพระเอกไททานิกกับนักร้องสาวพร้อมข้อความว่ารีฮันน่าตั้งท้องลูกของลีโอ แต่ฝ่ายชายยังไม่อยากมีลูกหนุ่มลีโอไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานเห็นนิตยสารฉบับนี้เข้าก็ไม่พอใจข่าวเรื่องลูก และรูปคู่ที่ปรากฏหลายอยู่บนหน้าปก จึงให้ทีมกฎหมายยื่นฟ้องสำนักพิมพ์ให้ชดเชยค่าเสียหาย และลงข้อความแก้ไขค่ะ ด้านเฟเดริก ทรูสโกลาสกี้เจ้าของนิตยสารเจ้าปัญหา ให้สัมภาษณ์กับ Gossip Cop ยอมรับว่าทางทีมงานทราบว่าข่าวการตั้งท้องที่ตีพิมพ์ไม่เป็นความจริง ก่อนหน้านี้ป๊อปสตาร์เจ้าของเพลงฮิต S&M ตกเป็นข่าวเมาส์สนั่นว่ากำลังปลูกต้นรักกับหนุ่มลีโอ หลังจากที่ทั้งสองคนมักจะอยู่ใกล้ชิดกันตลอดในช่วงที่ออกเยี่ยมราตรีอย่างไรก็ตามเพื่อไม่ให้เป็นเรื่องราวบานปลายเป็นไฟลามทุ่ง รีฮันน่าได้ปฏิเสธข่าวเรื่องที่พวกเขาเริ่มโรแมนติกกัน รีฮันน่ายืนยันว่าตอนนี้เธอยังโสดสนิท ตอนนี้ฉันยุ่งมากๆ ฉันไม่มีเวลามากนักที่จะควงหนุ่มๆ ดังนั้นมันไม่ยุติธรรมเลย ที่คิดดึงใครสักคนเข้ามาในชีวิตแบบนี้ แต่ถ้าฉันมีแฟน เขาคนนั้นต้องเป็นผู้ชายที่มีชีวิตพร้อมอยู่กับตารางงานของฉัน และไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ส่วนรายงานที่มีระบุว่ารีฮันน่ามักจะพบกับพระเอกชื่อดังจากภาพยนตร์เรื่องไททานิกในช่วงเช้าตรู่ที่มหานครนิวยอร์ก อย่างไรก็ตามโฆษกส่วนตัวของดาราหนุ่มวัย 40 ปียืนยันว่าเขายังโสด ตัวแทนของดิคาปริโอเผยกับ Los Angeles Times สื่อดังในเมืองมะกันว่าลีโอยังโสดอยู่ และก็เป็นแบบนี้ในบางครั้ง โดยตอนนี้เขากำลังมีสมาธิกับการถ่ายภาพยนตร์เรื่องใหม่ The Revenant ที่ประเทศแคนาดา ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าความรักของทั้งคู่กำลังไปได้สวยและรีฮันน่ามั่นใจแล้วว่าดิคาปริโอคือคนที่ใช่ทำให้เจ้าตัววางแผนชวนแฟนหนุ่มไปเปิดตัวกับครอบครัว รีฮันน่าไม่ค่อยพาผู้ชายไปที่บ้าน ยกเว้นว่าเธอชอบเขาจริงๆ นี่เป็นสัญญาณบอกว่าเธอหลงรักเขาค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าคู่นี้เขาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีภาพของสาวรีฮันน่ากับหนุ่มคาริมเบนเซม่า
ครับ อืม
ศูนย์หน้าดาวยิงประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาขยายเรื่องนี้กันค่ะพี่พุทธ
อ๋อเขาเดทกันข้ามอุตสาหกรรมเลยนะอุตสาหกรรมกีฬากับ
ก็ไม่รู้อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
บันเทิง
ใช
ก็ว่ากันไปนะครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ในขณะนี้นั่นก็คือกีฬาซีเกมส์นั่นเองนะครับสักครู่เดียวกับ
่ค่ะ ค่ะ
True Insider ครับ